เขาตามมาเป็น10เลยน่ะ
โอ้ย
ยืนรออยู่หน้าวัดน่ะ
โอ้ยเยอะว่ะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมมาในรายการมืดแบบนี้นะครับผมอยู่กันเพียงไม่กี่รายการเท่านั้นซึ่งรายการในวันนี้นั่นก็คือเล่าเรื่องผี intro มา เล่าเรื่องผีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมต้องขอบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เราได้คุณผู้ชมทางบ้านมาอีกหนึ่งครั้งก็หลังๆมาอยากจะคุยกับเซเลบริตี้มากเลยครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยดังนะเซเลบไม่คุยกับกูเลย <laughs> เสียใจว่ะคุณผู้ชมน้ำตาจะไหลแล้วนะฮะพูดเล่นพูดเล่นนะครับผมก็หลายๆคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะเข้าใจนะครับกลับมาเข้าสู่รายการของเรานะครับสำหรับเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะต้องขอบอกเลยว่าเป็นผู้เล่าเก่านะครับที่เขาบอกว่าเขามีเรื่องผีจะมาแชร์ให้ฟังกันอีกแล้วซึ่งคนนั้นนั่นก็คือน้องปอนั่นเองโอ้โหนี่เขามาประมาณ2 EP แล้วมั้งคือน้องคนนี้เขาก็เล่าค่อนข้างดีนะแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจผมก็เลยแบบ ให้สัก EP หนึ่งละกันเอ้ยแต่แบบหลายๆคนไม่ต้องน้อยใจนะใครแบบมีเรื่องแบบผีเด็ดๆหรือว่าประสบการณ์หลอนๆอยากจะมาแชร์กัน pongpitak.ch@gmail.com เขียนหัวข้อเรื่องเรื่องเกิดแล้วก็ที่อยู่ติดต่อกลับเป็น ID Line ไว้เรื่องไหนน่าสนใจผมจะทักไปทดสอบการเล่าสักหนึ่งเรื่องนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้านะคุณผู้ชมงั้นก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีน้องปอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อโหไม่ได้คุยกันนานเป็นไงบ้างครับเนี่ยเจอผีจนหลอนไปหมดหรือยังครับเนี่ย <laughs> วันนี้น้องปอนมีเรื่องผีมาเล่าทั้งหมดกี่เรื่องครับเนี่ย
<laughs> สามครับ
3 เรื่องมีผีแปลกๆพวกเดอะแฟตอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็จะสไปเดอร์แมนแต่ก็ไม่มีแล้วครับ
เอ้ยจริงเหรอมีผีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ ตกใจหมดเลย3 เรื่องในวันนี้ขอเรื่องที่หลอนน้อยที่สุดยันเป็นหลอนมากที่สุดละกันครับเรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
เป็นวันปกติเลยครับวันที่ผมอะคิดว่าจะไปดูหนังครับไปหาดูในโปสเตอร์ดูอะไรก็เออรู้แล้วว่าจะดูเรื่องอะไรผมมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งครับผมก็เออจะว่าจะชวนไปดูหนังด้วยแต่มันก็ไม่ไปครับแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจองในมือถือครับเป็นคนที่ชอบไปดูหน้าโรงมากกว่าวันนั้นหลังจากที่ทำงานเสร็จปุ๊บก็เตรียมไปดูแล้วครับจำได้ว่าเลิกงานประมาณทุ่มกว่าๆผมเลยรีบกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดระหว่างที่ผมแบบเตรียมตัวเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเนี่ยไอ้น้องสาวผมอะแม่งดันเปิดคลิปคลิปหนึ่งพี่
ครับ คลิปอะไร
พี่เคยได้ยิน เรื่องที่นั่งว่างในโรงหนังไหมครับ
ที่นั่งว่างในโรงหนังคุ้นชื่อแต่ไม่น่าจะเคยฟัง
เป็นเหมือนที่นั่งที่จองไว้3ที่อะพี่แต่พอเข้าไปดูในโรงอะมันไม่มีคนนั่งเว้ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเวลาจองหนังเขาให้จองกันเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่มันแบบเหมือนเป็นที่นั่งที่เว้นไว้3ที่ครับคือเรื่องเนี้ยเหมือนมันมีมานานแล้วครับพอเข้าไปในโรงมันก็จะไม่มีคนก็เหมือนเว้นว่างไว้และคลิปนั้นน่ะมันก็บอกเหตุผลว่าที่เว้นว่างไว้อะเพราะให้เจ้าที่หรือวิญญาณเร่ร่อนน่ะได้เข้ามาดูหนังครับพี่
อ๋อ อ๋อเออเออเออนี่คุณละนี่คุณละ
ผมก็เออฟังผ่านๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกจนผมออกบ้านไปก็ไปถึงห้างอะพี่ที่หน้าโรงแต่ตอนนั้นน่ะเรื่องที่ผมจะดูอะแม่งเริ่มไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โห
ผมมาช้าจัดอะพี่ก็เวลาประมาณสองทุ่มกว่าแล้วแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งใกล้เริ่มแล้วพี่รู้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ร่างทรง
โอ้
ไอ้ใจเราอะแบบไม่ค่อยอยากดูหรอกแต่มันมาถึงขนาดนี้แล้วบ้านก็อยู่ไกลว่ะเอาวะดูก็ได้ผมก็เลยเดินไปซื้อตั๋วคลิปที่น้องสาวแม่งเปิดอะแม่งเด้งขึ้นมาในหัวเลยเว้ยพี่เพราะมันมีที่นั่งอะติดกัน3ที่เว้ยแต่คิดในใจก็อาจจะบังเอิญแหละเขาอาจจะมากัน3คนมั้งผมก็จองที่นั่งไว้ตรงกลางเลยครับนั่งแถวกลางนั่งตรงกลางเลยในโรงอะจะมีประมาณทั้งหมด6ที่ครับผมก็นั่งตรงกลางอีก2คนน่ะจะนั่งฝั่งซ้ายบนผม
ครับ
ที่เหลือก็คือ3ที่ที่อยู่ฝั่งขวาผมข้างล่างผมก็เออนั่งกินขนมชิลๆไปรอโฆษณาจนหนังมันเริ่มไปประมาณ20นาทีกว่าอะพี่2 ซ้ายข้างบนผมอะแม่งมาครบกันหมดแล้วแต่3ที่นั่งข้างล่างอะยังไม่มีคนเลยครับผมก็คิดนะเออเข้าโรงหนังช้าก็ไม่น่าจะนานขนาดนี้มั้ง
อืม เขาอาจจะไม่มาดูเลยหรือเปล่า
หลังจากหนังมันถึงช็อตพีกช็อตน่ากลัว2คนข้างหลังผมอะกรี๊ดแตกเลยเว้ยพี่มันน่ากลัวจัดอะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าหนังผีก็รู้แหละว่ามันจะมีอะไรโผล่มาแล้วเขาก็ออกจากโรงกันไปเลยครับ
อ้าวก็เหลือแค่เราอะดิ
แบบ ใช่พี่หนังยังไม่ทันถึงครึ่งเรื่องเลยออกกันไปแล้วอะผมก็แบบเริ่มระแวงแล้วเหลือคนเดียวด้วย
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกก็แค่หนังผีในคนดีในโรงคนเดียวโอ้แต่ไปกูก็ไม่อยู่นะ
<chuckles> จริงๆคิดเรื่องคลิปที่น้องเปิดในหัวตลอดเลยครับหนังก็กลัวไอ้ที่นั่งข้างหน้า3ที่ก็กลัวจนถึงแบบช็อตพีกแต่ไม่ใช่ช็อตพีกในหนังนะเป็นช็อตพีกในชีวิตจริงผมเห็นเก้าอี้3ตัวข้างหน้ามันขยับเว้ย
<laughs> ขยับคือ
ขยับเหมือนมีคนมานั่งแล้วมันเอนลงอะ
อ๋อคือตอนแรกมันพับอยู่แล้วเหมือนแบบแอดลงไปอย่างนั้นอะนะ
เหมือนมีคนมาพิงอะ
อุ้ย
ผมก็ลองขยี้ตาขยี้ตาไว้พี่มองอีกทีแม่งขยับจริง
อุ้ย
มันขยับแบบเหมือนเอนลงแบบช้าๆช้าๆช้าๆเหมือนมีคนนั่งแล้วก็พิงลงมาช้าๆอะพี่
เดี๋ยวขอถามหน่อยโรงหนังแถวไหนเนี่ย
พิจิตรอีกแล้ว
โอ้โหพิจิตร
ผมลุกเลยครับไม่ดูแล้วอะจังหวะนั้นผมคือแบบหยิบกระเป๋าวิ่งเลยพี่แต่สิ่งที่ผมได้ยินคือมีเสียงวิ่งตามมาเว้ย
อ่า อุ้ย
วิ่งตามมาตึกๆๆๆๆแบบผมกำลังวิ่งออกอะมันก็จะมีเสียงวิ่งตามหลังมาตึกๆๆๆๆจะใกล้จะติดตัวผมแล้วอะพอผมวิ่งออกไปถึงหน้าประตูเสียงแม่งหยุดอยู่หน้าประตูเลยพี่ตึกหยุดอยู่หน้าประตูเลย
อ๋อ อ๋อ
จังหวะนั้นผมแบบวิ่งออกไปหาพนักงานเลยครับบอกเล่าเรื่องให้พนักงานฟังอะคือแบบน่ากลัวจัดอะ
อ้าวเล่าให้ฟังแล้วพนักงานว่าไง
พนักงานก็บอกว่าคุณลูกค้าอาจจะคิดไปเองแหละมั้งเขาก็ไม่กล้าเล่าอะเรื่องอะไรเพราะว่าอาจจะแบบกลัวลูกค้าไม่มาอะไรประมาณนั้นนะพี่เออผมก็เชี่ยคาใจชิบหายเลยน่ากลัวมากๆเลยพี่ไม่กล้ากลับบ้านอะคือตอนนั้นก็เลยไปนั่งหน้าเซเว่นลองไปค้นหาข้อมูลอยากบอกว่าเป็นห้างห้างหนึ่งแล้วกันห้างใหญ่ในพิจิตรอะก็ลองไปค้นหาดูไม่มีข้อมูลเลยนะครับ
ครับ ฮะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีคนตายไม่มีอะไร
อ้าว
ที่ผมลองคิดดูนะอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือเจ้าที่จริงๆก็ได้
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าไอ้ที่นั่ง3คนที่ไม่มีใครมาเนี่ยใครเป็นคนจองหรือเขาไปไหน
ไม่พี่วันต่อมาผมก็ลองไปดูนะผมดูหนังหลายวันไงก็เลยลองเช็กดูแม่งมีทุกเรื่องเลยเว้ยพี่
เอ้ยที่นั่งเดียวกันเลยทุกเรื่องเลยเหรอ
ใช่แบบแถวเรียง3เลย
อุ้ยไอ้เชี่ยแปลกว่ะ
แปลกจริงๆ
เออแปลกมากเลยอ่ะ
ผมก็ลองไปหาดูเพิ่มนะมันก็บอกรวมๆกันว่าเออเป็นที่นั่งสำหรับเจ้าที่เจ้าทางอะไรประมาณนั้นน่ะที่เขาเล่ากันนะ
โอ้ความเชื่อเนาะเฮ้ยแต่ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะมีที่เดียวแม้โรงหนังหลายที่เขาก็น่าจะทำอย่างนี้ป่ะ
ใช่พี่แต่มันก็เป็นเหมือนคลิปดังนะก็น่าจะมีหลายที่อยู่แหละ
อุ้ยอยากรู้เลยอ่ะถ้าไปดูหนังรอบหน้าอยากรู้ว่าแบบมันจะมี3ที่ติดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยขนลุกว่ะไอตอนนี้บอกว่าแบบแม่งที่เดียวกันทุกเรื่องอ่ะอันนี้น่ากลัวว่ะแล้วก็ไม่ได้อะไรต่อแล้วใช่ไหมก็ปกติใช้ชีวิตทั่วไปเขาไม่ได้มาทำอะไรเราใช่ปะ
ครับ
อ่ะเรื่องต่อไปเลยบอล
เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องผมมันเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวมันแล้วก็พ่อมันครับพี่ผมจะแทนน้องผมชื่อว่าเจแล้วกันไอ้เจกับพ่อมันเนี่ยจะออกไปข้างนอกเพราะว่าจะออกไปหาซื้อของมาทำหมูกระทะกันนัดกันไว้แล้วแหละว่าจะไปตอนเย็นก็ขับรถไปตามปกติอะครับระหว่างทางจะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งปกติมันจะมีปัญหาระหว่างทางเพราะของอะมันหาซื้อยากไม่รู้ทำไมวันนั้นเป็นวันที่ร้านปิดพอดีครับแบบปิดกันเงียบเลยซื้อหมดก็มืดพอดีฟ้ามืดเลยคืนนั้นนะพี่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง
ว่า อืม
มันมีความเชื่อหนึ่งในหมู่บ้านอีกแล้วในคืนพระจันทร์เต็มดวงอะเขาพูดกันว่าเป็นคืนปล่อยผีมีอีกความเชื่อหนึ่งใครที่จ้องมองพระจันทร์อะและหลงใหลในความสวยอะจะตายในคืนนั้น
อุ้ยอันนี้ความเชื่อแถวไหนวะเนี่ย
แล้วทีเนี้ยน้องผมก็เออมองพระจันทร์แหละแต่มันก็แค่มองผ่านๆก็ไม่ได้ไปหลงใหลอะไรมากก็เลยขับรถกลับบ้านพอไปถึงสะพานอะ ทางแม่งถูกปิดเว้ยพี่
อืม
เขาเอากรวยเขาเอาอะไรมากั้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็เขียนป้ายว่าซ่อมแซมก็งงอ้าวไอ้เหี้ยเมื่อเช้ายังใช้อยู่เลยยังใช้อยู่ดีๆอยู่เลย
อ๋อฮะ มันอาจจะพังขณะที่เราไม่อยู่หรือเปล่า
ก็เลยเครียดเลยทีเนี้ยคิดว่าจะหาทางอื่นเพราะว่าทางนี้มันเป็น
ขับอ้อม
ขับร่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เป็นทางหลักไงที่มันไปถึงง่ายก็มีอีกทางหนึ่งแต่มันจะชนบทหน่อยๆทางเนี้ยจะต้องผ่านรางรถไฟไปพี่ก็เลยขับจนไปถึงรางรถไฟแล้วก็มีคนรอทางเปิดเพราะว่ามันก็มีรั้วกั้นรั้วอะไรเหมือนปกติรถไฟธรรมดาจนทางแม่งเปิดเลยพี่ระหว่างขับแบบข้ามรางอะจู่ๆอะ
อ่า อ่าฮะ
มันมีเงาตัดหน้ารถครับพี่
ฮะ
แบบฟึบไปเลยอะพ่อไอ้เจอะแบบถึงกับเบรกเลยครับพี่แล้วก็ถามไอ้เจว่าเห็นไหมเมื่อกี้
แวบเดียวเลยอะนะ
แบบแวบเดียวเลยพี่สรุปเห็นคู่
อุ้ยเห็นมันยังไง
แบบเหมือนเป็นคนวิ่งผ่านแต่มันเป็นเงาอะ
มันดูไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือรูปร่างประพันธ์สันฐานยังไง
ไม่ดูไม่ออกครับพี่แต่รู้ว่าเป็นคนน่ะเป็นเงามันก็เลยอาจจะคิดว่าเอออาจจะเป็นแสงสะท้อนอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ที่แบบต้องขนลุกเว้ยพี่พอข้ามรางรถไฟไปเสร็จปุ๊บไอ้เจแม่งหันไปมองตรงรถไฟอะพี่ที่กำลังขับผ่านแม่งเห็นคนนั่งอยู่บนหลังคารถไฟ
อุ้ย
แบบเป็นคนเลยแบบเห็นเป็นรูปร่างคนเห็นหัวเห็นตาเลยพี่
อุ้ยแล้วเป็นยังไงลักษณะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะนั่งห้อยขาหน้าบวมอืดตาสีขาวอะพี่และที่สำคัญน่ะเขาฉีก
อ๋อ
ยิ้มออกมาด้วย
อุ้ย
ยิ้มเหมือนแบบอ้าปากแล้วแบบเรายิ้มอะผู้ชายคนนั้นน่ะนั่งอยู่บนหลังคารถไฟอะพี่ถึงรถมันจะแล่นผ่านไปอะแต่เขาอะก็ยังหันคอหันหน้ามามองน้องผม
อุ้ย
คือน้องผมมันมองด้วยแบบช็อกมากๆครับมันไม่กล้าทักเพราะแบบกลัวเขาจะตามกลับบ้านก็เลยเงียบปากแล้วก็ไปค่อยไปบอกพ่อไปเล่าให้พ่อฟังแล้วหลังจากนั้นน่ะพ่อมันน่ะก็เลยไปถามคนแถวๆนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่ออกข่าวด้วยนะ
เออ
เป็นคนน่ะที่เหมือนคิดสั้นน่ะพี่ไป ยืนกลางรถไฟแล้วก็นอนแล้วทีเนี้ยรถไฟมันก็ฟึบผ่านไปเลยครับแต่ไม่ตาย
โอ้ โห อยู่ เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ตายครับพี่ในกล้องอะเห็นเลยว่าลุกขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนนะวิ่งรถไฟผ่านตัวก็ต้องขาดดิ
ไม่แต่ไม่ตายเว้ยพี่
โอ้ยแล้วมันลุกขึ้นมาได้ไงตัวขาด
ไม่รู้เหมือนกันเห็นน่ะว่ามันไม่ตาย
เขาคานเหรอหรือยังไง
ไม่คลานเว้ยลุกออกมาเฉยๆเลย
เอ้า
น้องมันเล่าว่าเออมันเห็นในข่าวจริงนะมันมีข่าวจริงนะแล้วทีเนี้ยเขาแบบคิดสั้นรอบแรกไม่ตายนะพี่รอบ2มาอีกวันหนึ่งยืนเลยครับทีเนี้ยไม่นอนแล้วชนขาด3ท่อนเลยครับ
อุ้ย
หัวตัวขาขาดกระจายกันเลยครับทีเนี้ยมันก็เลยหลอนสุดๆเลยครับหลังจากนั้นก็เลยไปทำบุญอะไรให้เขาเพราะว่าก็กลัวเขากลับบ้านตามกลับบ้านแหละเพราะมาจ้องมองเสียขนาดนั้นน่ะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ
อ๋อก็คือจบอยู่แค่นี้อะนะ
จบครับ
มันคือคนจริงๆและมีข่าวจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่เขาไม่ตายได้ไงวะ
อืมคิดประมาณนั้นแหละที่ผมคิดอาจจะเป็นแบบท้องรถไฟอาจจะสูงอะไรประมาณนั้นแหละพี่
เดี๋ยวก่อนแสดงว่ารอบแรกตัวไม่ขาดเหรอหรือเขานอนขวาหรือเขานอนแนวราบไปกับรถไฟ
แนวราบแนวราบ
แนวราบอยู่ในรางอะนะ
ครับ
เฮ้ยแต่ความเร็วรถไฟมันก็อาจจะเกี่ยวหรือเสียดสีไปไม่ใช่เหรอวะ
อืมผมก็ว่างั้นแหละแต่ไม่ตายนะ
แต่รอบนี้ก็คือยืนให้รถไฟชนเลย
ใช่ครับ
อืมเออแปลกว่ะแปลกว่ะไม่รู้เลยอะไม่รู้จะออกความไม่เห็นยังไงเลยอะอ่ะเรื่องสุดท้ายมา
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรุ่นพี่ผม รุ่นพี่คนเนี้ยเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วกันเป็นคนที่แบบ
อืม
ห้าวเป้งกับผีมากๆเลยพี่ชอบพูดท้าทายชอบลบหลู่ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยครับและมีวันหนึ่งกลุ่มรวมพี่ผมแล้วก็รวมผมด้วยก็ขับรถกันไปเที่ยวก็มันจะเป็นระหว่างทางกลับแล้วกันหลังจากกลับไปเที่ยวเนี่ยตอนนั้นจำได้ว่าประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มเนี่ยแหละจำได้แม่นเลยว่าระหว่างทางอะคือขับผ่านป่าช้าแล้วทีเนี้ยเพื่อนผมหรือว่าเพื่อนพี่เขาอะก็จะรู้ว่ารู้นิสัยเขาว่าแบบเป็นคนชอบ
อืม
พูดท้าทายอะไรอย่างเงี้ยพวกเพื่อนๆเขาอะก็เลยยุเลยเว้ยพี่พี่ผมชื่อทีมแล้วกันเขาก็เลยพูดกันว่าเนี่ยๆไอ้เหี้ยทีมไอ้เหี้ยทีม
อืม
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยยุให้ท้าทายอะพี่แกด้วยความแบบโมโหเปิดกระจกเลยเว้ยพี่เปิดกระจกรถแล้วก็แบบตะโกนอะไอ้พวกผีมึงแบบติดอยู่ในที่เนี่ยเพราะมึงมันเลวไงพูดอย่างงี้เลยเว้ยพี่
โอ้
เหมือนแบบติดอยู่ในป่าช้าเพราะว่าพวกมึงมันเลวอะประมาณนั้นน่ะผมก็แบบนั่งอยู่ข้างหลังอะคือแบบอึ้งเลยเว้ยพี่เขาตะโกนแบบดังมากๆอะทีเนี้ยพวกเพื่อนๆเขาก็ยุกันแบบสนุกเลยก็ยังไม่หยุดยุกันไม่หยุดลบหลู่จนขับรถไปเรื่อยๆเว้ยพี่อยู่ๆอะวิทยุอะแม่งดังเองเว้ย
อา วาย
ดังแบบเหมือนคลื่นเสียงซ่าๆ
อืม
ประมาณนั้นน่ะพี่ทั้งรถแบบตกใจกันหมดเลยเว้ยพี่อยู่ดีๆแม่งก็ดังขึ้นมาพี่ทีมก็เลยหาวิธีปิดไปสักพักแม่งดังขึ้นอีกทีนี้ไม่ทนแล้วเปลี่ยนคลื่นเสียงเลยเปิดเพลงแม่งเลยก็ขับไปเรื่อยๆผ่านไปไม่กี่นาทีอะพี่คลื่นแม่งเปลี่ยนเอง
อา อืม ว้าย
รู้ไหมเปลี่ยนเป็นเพลงอะไร
เพลงอะไร
พี่เคยฟังแบบธรณีกรรแสงไหม ที่เปิดในงานศพอะ
โอ้โฮเย็ดโด
แบบ
้
โอ้โฮแล้วแบบเป็นเพลงเอื้อนๆอะไม่ใช่แบบเป็นดนตรีไทยอะเป็นเสียงดนตรีไทยอะ
เดี๋ยวแล้วค่ายไหนมันเปิดเพลงอย่างงั้นตอนนั้นวะ
จริงในเพลงอะแม่งมีบทสวดด้วยพี่เป็นบทสวดที่ฟังยังไงก็ไม่ใช่ภาษาไทยอะ
เขมรเหรอ
ใช่พี่รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่ไทยก็เขมรเพราะมันอยู่ใกล้ๆทรงเดียวกันน่ะ
เพลงแบบมันดังไปเรื่อยๆอะพี่พยายามปิดแค่ไหนแม่งก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เลยและที่พีกอะพี่รู้ไหมคืออะไรเราขับรถมาอยู่ที่ป่าช้าที่เดิม
อาๆวนมาที่เดิมอะนะ
จริงพี่คือแบบเป็นตรงที่พี่ทีมอะตะโกนเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนั้นน่ะคือบรรยากาศแบบเริ่มไม่ใช่แล้วกลัวกันทั้งรถแล้วผมบอกกับพี่ๆว่าลองสวดมนต์กันไหมแผ่เมตตาดูไหมอาจจะช่วยได้ทุกคนก็ช่วยกันสวดเลยครับสวดไปประมาณ10นาที5นาทีอะสวดไปเรื่อยๆอะเสียงเพลงแม่งหายอยู่ดีๆคลื่นแบบดับไปเลย
ครับ แล้วก็ไม่มีการต่อคลื่นเป็นแบบเปิดนิ่งๆ
ไม่มีอะไรเลยเงียบทุกอย่างรอบๆเงียบมากได้ยินแค่เสียงหายใจคนในรถทุกคนแบบตั้งสติเลยรีบขับรถออกเปิดดู GPS เลยครับรีบขับหาเข้าไปในเมืองเลยระหว่างขับรถเนี่ยจะมีรถคันหนึ่งพยายามจะแซงรถพวกผมคนขับรถก็เป็นพวกพี่ผมนี่แหละก็เลยให้แซงไปก่อนก็พยายามมองนะแต่ถึงมันจะเป็นในเมืองอะไฟมันก็ยังน้อยอยู่เห็นลางๆก็รู้เลยว่ามันเป็นรถบรรทุกเว้ยพี่พี่ทีมแกแม่งเอาอีกแล้วเว้ยพี่
อีกแล้วเหรอ
พูดว่า "รถบรรทุกเชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์ศพหรือเปล่าวะ" แล้วก็ขำด้วยนะ
โอ้
แล้วหลังจากมาถึงไฟเท่านั้นแหละพี่พี่ลองนึกภาพนะเป็นรถบรรทุกเว้ยพี่มีกรงสูงๆมีของเต็มเลยพี่
อะฮะ อุ๊ย
แต่ของนั้นน่ะเป็นชิ้นส่วนคนเว้ยพี่
ว้ายอันนี้คือเห็นจริงๆเหรออันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เห็นทั้งหมด6คนเว้ยพี่สาบานเลยว่าเห็น
เออ
หัวมือขาแขนเต็มรถเลยพี่กองกันเต็มหลังรถเลยครับ
อุ๊ย
แขนขาแบบหลุดออกมานอกกรงก็มีเว้ยพี่
ว้าย
ทุกคนในรถอะคือตกใจสุดขีดเลยเว้ยพี่พี่คนขับอะมีสติไงแกแบบรีบเร่งเครื่องให้แซงแบบคันนั้นเลยพี่แซงไปทางขวายังไงตาซ้ายเราก็ต้องเห็นที่แบบเห็นชัดๆเลยว่าแม่งเป็นตีนคนอะเป็นแขนคนน่ะจนแซงไปถึงเลยเว้ยพี่แซงไปเรื่อยๆนะรถคันนั้นน่ะแม่งขับตามแบบยิ่งเร่งยิ่งตามอะทุกคนตอนนั้นน่ะแบบเปิด GPS ดูไอ้เชี่ยทางไหนวะทางไหนวะทางไหนเข้าเมืองวะเลี้ยวหลบหลีกแม่งก็ยังตามเว้ยพี่จนมาถึงตอนเช้าเว้ยผมขับหนีคันนั้นน่ะจนตอนเช้าอะ
โอ้ นานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานมากๆมันตามนั้นมากๆเว้ยพี่พอมาถึงปั๊มน้ำมันเว้ยพี่เข้าไปเติมน้ำมันแต่รถคันนั้นน่ะไม่ตามจอดอยู่ข้างหลังแต่ผมก็งงนะมันเช้าแล้วนะเว้ยทำไมคนไม่เห็นข้างหลังมันเป็นศพวะเออผมก็เอองงกันมากๆเลยทีเนี้ยก็เลยเติมน้ำมันแล้วรีบขับต่อจนมาถึงตอน สายๆแล้วมีวัดวัดหนึ่งพี่ทุกคนคือรีบไปวัดเลยรีบเข้าไปในวัดเลยพี่ไปหาหลวงพ่อเลยยังไม่ทันเข้าไปถึงเลยพี่หลวงพ่อทักเว้ยพี่
ครับ ว่า
ไปทำอะไรกันมาล่ะโยมพี่ทีมเลยถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะเขาตามมาเป็น10เลยน่ะ
โอ้ย
ยืนรออยู่หน้าวัดน่ะ
โอ้ยน่ากลัว
หลวงพ่อเขาก็ถามว่าไปทำอะไรกันมาล่ะโยมพี่ทีมก็พูดว่าเออผมปากไม่ดีครับหลวงพ่อรู้แหละเขาก็พยายามแสดงให้เห็นแล้วว่าอย่าไปทำอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยก็มาๆเข้ามาก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะช่วยเขาก็เลยเออน้ำมนต์ให้เขาจะเน้นเป็นพี่ทีมส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเขาเป็นคนปากโป้งเน้นเลยปึ๊บๆๆพรมน้ำมนต์หนักเลยคือราดได้ก็คือราดอะน้ำมนต์อะก็เลยเออห้อยสายสิญจน์อะไรก็สวดไปเรื่อยๆทุกคนต้องพูดหมดเลยนะว่าเออขอโทษอะไรมาขอขมาเขาไม่อยากให้เขาตามมาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยเสร็จกันหมดแล้วก็เลยเออไหว้พระอะไรกลับรถคันนั้นน่ะจอดอยู่หน้าวัดอยู่เลยพี่
อา
จำได้เลยว่าคันนั้นน่ะป้ายทะเบียนเดียวกันเลยพี่ผมกับเพื่อนผมอะไม่รู้ใจกล้าอะไรไม่รู้อะเดินไปดูข้างหลังรถด้วยพี่
เฮ้ยกล้าเดินได้ไงวะ
จริงเดินเข้าไปในหลังรถอะตอนแรกตกใจเห็นเป็นเนื้อไม่ใช่พี่แม่งเป็นหมูที่เห็นเมื่อคืนขาคนเลยนะแต่ที่เห็นตอนเช้าอะคือมันเป็นหมูเป็นเนื้อหมูอะไรเต็มคันรถเลยครับ
อ้อ โอ้โฮ
เขาก็อาจจะไปแล้วแหละก็เลยอาจจะเราไม่ได้ทำให้เรากลัวอะไรแล้วก็เลยกลับบ้านกันเลยครับ
ครับ อืม โอ๊ยน่ากลัวจังเลย
ทีนี้ ยังมีอีกผมก็ไปหาข้อมูลอีก
อ้าวจริงเหรอเอาว่ามา
ผมก็เลยลองไปค้นหาว่าป่าช้านั้นน่ะมันเป็นป่าช้าอะไรก็เลยลองค้นเข้าไปดูมันเป็นป่าช้าที่สู้รบกันระหว่างเขมรกับไทยพี่ป่าช้านั้นน่ะจะมีศพทหารเกลื่อนเลยครับทหารเขมรอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ยพี่และมันจะมีเว็บเว็บหนึ่งเกี่ยวกับเพลงเขมรก็เลยเปิดฟังไม่รู้ใจกล้าอะไรเปิดฟังแม่งหมดเลยจนมาสะดุดเพลงที่4แม่งเพลงเดียวกับที่รถเปิดเลยครับ
อือฮึ
ธรณีกรรแสงมีบทสวดเขมร
อัยยา น่ากลัวจังเลยสรุปก็คือน่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตเนาะแล้วเราก็ไปปากโป้งพอดีแต่จริงๆป่าช้าเนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่ไม่รู้สิเอฟรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องแบบเป็นพื้นที่อะไรสักอย่างที่มันไม่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้อะเออมันต้องมีประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งอะในมุมมองเอฟอะนะโหยน่ากลัวมากเลยว่ะปอนใช้ได้ว่ะ
น่ากลัวจริง
ไม่ต้องถามนะว่าเชื่อเรื่องผีไหมเราเชื่ออยู่แล้วเนาะ
เชื่อโอ้โฮผมเจอมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคอ่ะปอนวันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์เรื่องราวกันนะวิคุณผู้ชมเรื่องสุดท้ายน่ากลัวมากใครมันจะไปกล้าปากดีในป่าช้าวะเป็นกูกูไม่กล้านะเว้ยคุณผู้ชมต่อให้เป็นล่าผีเถอะหลายรอบแล้วเวลาผมเจอแบบพวกปากดีในป่าช้าเนี่ยเจอดีทุกคนเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่รู้นะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนละกันสำหรับผมพูดอะไรมากไม่ได้แต่ละคนก็มีทั้งคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงความคิดเห็น ต่างกันตรงไหนหรือฉันเชื่อจะไม่เชื่ออะไรยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความเห็นกับผมหน่อยนะครับแล้ววันนี้เกิดคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลต่างๆผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันเนี่ยต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปถึงเท่านี้ สวัสดีครับ